อืม
ลุง
อะไรเหรอลูก ลุงทำอะไรผิดหรือเปล่าลูก
ทำไม ลุงมานั่งกินข้าวเหนียวเปล่าๆล่ะไม่มีเงินซื้อกับข้าวหรอ
อ๋อ พอดีลุงชอบกินข้าวเหนียวเปล่าๆมันได้รสชาติดีลูก
เอางี้นะ เดี๋ยวหนูแบ่งให้
และหนูจะพอกินเหรอลูก
พอจะลุงแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว
ขอบใจนะลูก
เดี๋ยวหนูไปก่อนนะลุง
จ้ะ
ยังไม่มากันอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยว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 ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์แม่เข้า คุณลูกหมู ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณลูกหมู
คุณจุ่มอยู่ไหนล่ะคะเนี่ย ฉันมารอที่ออฟฟิศแล้วนะคะ เจอแต่เด็กใหม่นั่งทำงานอยู่
เออตอนนี้พวกเราอยู่หน้าออฟฟิศแล้วค่ะกำลังจะเข้าไปแล้วค่ะคุณลูกหมู
เร็วๆด้วยล่ะ ลูกค้าเจ้านี้เขาซีเรียสมากนะ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ไปเร็วลูกคุณลูกหมูรออยู่ นี่ มานั่งกินอะไรตรงนี้รีบกินแล้วรีบไปเลยนะเดี๋ยวลูกค้าฉันมาเจอ
ครับครับขอโทษครับ
ไปกันเถอะลูกเดี๋ยวคุณลูกหมูรอ บีมอย่าเข้าไปใกล้มันนะลูกยี่พวกคนจรจัด ไปลูกไปเร็วๆสายแล้วไปลูกอย่าบีมเร็วๆ
ค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ
นี่จะทำอะไรอ่ะ
อ๋อพอดีหนูไปเอาแฟ้มงานมาหัดวาดแบบนะคะ
นี่เธอวุฒิป หก ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้จบปริญญาตรี วาดแบบเป็นได้ไง
อ๋อหนูดูในโซเชียลค่ะ เขามีสอน
ฮะ เรียนรู้งานในโซเชียลเนี่ยนะ <laughs> ฉันเลยอยากจะหัวเราะเป็นภาษากาหน้า
ไปกันเถอะค่ะคุณแม่ ปล่อยให้แมงมอดเม็ดงา ศึกษางานในโซเชียลต่อเถอะค่ะ ไปเถอะค่ะคุณแม่
ไปไปลูกไป
เนี่ยเหรอฝีมือที่จะนำเสนอลูกค้ามีปัญญาทำได้แค่นี้เองเหรอ
เอ่อคุณลูกหมูครับ แต่นั่นเป็นแค่แบบร่างมือนะครับ
นี่ร่างมือยังช่วยขนาดนี้แล้วงานจริงจะช่วยขนาดไหน ไม่มีดีเทลส่วนไหนบ่งบอกถึงราคาบ้านสองร้อยล้านเลยนะ
ขอโทษค่ะเดี๋ยวพวกเราจะแก้ไขงานให้ใหม่ค่ะ
ต้องวันนี้ด้วยนะ
ได้ค่ะคุณลูกหมู
คุณแม่จะทันเหรอคะ
เพราะถ้าไม่ทัน ฉันจะเอาคนจากสำนักงานใหญ่มาทำแทน
เออทันค่ะทันทันค่ะ
และถ้าใครทำงานชิ้นนี้ให้ลูกค้าพอใจฉันจะแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการสาขาอย่างเป็นทางการ
ค่ะคุณลูกหมู
คุณลูกหมูคะ
มีอะไร
พอดีหนูทำแบบร่างมืองานที่ส่งมาในเมลไว้ ก็เลยอยากจะนำเสนอคุณลูกหมูนะคะ
เธอวาดเป็นเหรอ
เป็นค่ะ
คุณลูกหมูคะ
อะไร
เด็กคนนี้จบแค่ม หก เรียนรู้งานดรออิ่งจากโซเชียล คงอยากจะเสนอหน้า อุ๊ย เสนองานมั้งคะคุณลูกหมู
เธอแน่ใจเหรอว่าจะส่งงานฉัน
ค่ะ
เรียนรู้งานจากโซเชียลเนี่ยนะยังกล้ามาส่งงานฉัน
หนูขอโทษค่ะ
เสียเวลาจริงๆ
คุณลูกหมูคะ หนูอยากให้คุณลูกหมู คอมเมนต์งานที่หนูทำหน่อยค่ะ
ได้ อยากให้ฉันคอมเมนต์เหรอ งานแบบนี้เหรอจะให้ฉันคอมเมนต์
ต่อไปนี้ห้ามเธอเข้าใกล้คุณลูกหมูอีกเด็ดขาดเข้าใจไหม
ค่ะ
มีอะไรทำก็รีบไปทำ ไป
ค่ะ
ยายบีมตาเดียว
นี่ฝีมือยายเด็กใหม่เหรอครับเนี่ย
ใช่ แม่รู้แล้ว ว่าจะเอางานที่ไหนไปส่ง
ทำไมล่ะ เรียนรู้งานในโซเชียลมันผิดด้วยเหรอ ความรู้ มันไม่จำเป็นที่จะต้องมีแค่ในโรงเรียนนี่
หนู บ่นอะไรลูก เอ้า นี่หนูร้องไห้นี่ ใครทำอะไรหนูลูก
หนูโดนเจ้านายว่าค่ะ
โอ้ยเรื่องแค่นี้เอง
แต่หนูเอางานไปส่งเขา แล้วเขาเอางานหนูทิ้งถังขยะค่ะ
เอ้า ทำไมล่ะลูก
หนูเรียนรู้งานดรออิ่งจากโซเชียลค่ะ คุณลูกหมูเขาก็เลยไม่โอเค
อ้าว ทำไมเจ้านายหนูทำตัวแบบนี้นะ เดี๋ยวรอสักครู่นะลูก หนูจำวันที่เราได้รับโอกาสจากท่านดอกเตอร์ดนัยไม่ได้เหรอลูก ท่านก็ให้โอกาสเรา จนเรามีทุกวันนี้ ลองดูนะลูกนะ โอเคลูก เดี๋ยวหนูเขียนแบบแล้วไปส่งเจ้านายหนูอีกรอบนะลูก
จะได้เหรอคะ
ได้สิ มีโอกาสแล้ว หนูต้องทำให้เต็มที่นะลูก
ค่ะ คุณลุง
ลูกค้า happy มากเลยนะคะสำหรับงานออกแบบชิ้นนี้ ใครเป็นคนเขียนแบบคะ หึ ทุกคนเลยเหรอ
เออช่วยช่วยกันเขียนนะคะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
คุณลูกหมูเอาข้าวเหนียวมาทำอะไรเหรอคะ
อ๋อ ซื้อมาฝากคุณพ่อฉันค่ะ คุณพ่อท่านชอบทานข้าวเหนียวเปล่า
ขออนุญาตค่ะคุณลูกหมู หนูเอางานมาส่งค่ะ
อ้าวมา แต่งานนี้ลูกค้าเขาโอเคแบบมาแล้วของเธอคงไม่ได้ใช้หรอกนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วสำหรับเรื่องเมื่อเช้าฉันขอโทษด้วยนะฉันเคลียร์เรื่องลูกค้าไปหน่อย
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบใจจ้ะเอ๊ะทำไมแบบมันเหมือนกันล่ะ
เหมือนกันเหรอคะคุณลูกหมู
อ่ะ
เหมือนกันจริงๆด้วย แต่ว่าหนูวาดเองนะคะ
โกหก เธอลอกผลงานพวกเราเหรอ
คุณลูกหมูคะลูกฉันวาดเองฉันเป็นพยานได้ค่ะ
ใช่ครับคุณลูกหมู ผมก็เป็นพยานได้ เพราะผมเขียนเองกับมือ
พวกฉันมีพยานตั้งหลายคน ถ้าเธอวาดเอง เธอมีพยานหรือเปล่าล่ะ
มี ฉันเป็นพยานได้ว่าหนูคนนี้เขาเป็นคนเขียนแบบเอง
นี่คนจรจัดเมื่อเช้านี่เธอเอาพ่อของเธอออกไปจากออฟฟิศเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออไม่ใช่นะคะ ลุงเขาไม่ใช่พ่อหนู ลุงเขาแค่มาเป็นพยานให้เฉยๆค่ะ
โกหก ถ้าลุงเขาไม่ใช่พ่อเธอ แล้วเขาเป็นพ่อใคร
นั่นน่ะสิ
พ่อฉันเอง
อะไรนะครับคุณลูกหมู
พ่อคุณลูกหมูเหรอคะ
ใช่ พวกเธอโกหกแอบอ้างเอางานคนอื่นมาส่งฉัน
เออคุณลูกหมูคือพวกเรา
ไม่ต้องพูดไอ้คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการพวกเราไม่ได้ตั้งใจมันเป็นแค่ข้ออ้างอย่ามาใช้กับฉันออกไปออกไปจากออฟฟิศฉันเดี๋ยวนี้
คุณลูกหมูครับ
คุณลูกหมู
คุณแม่ครับ
คุณแม่คะคุณลูกหมูคะให้โอกาสป้าเถอะนะคะป้าขอโทษค่ะ
ใช่ครับ ถ้าให้โอกาสพวกเรา พวกเราพร้อมจะเรียนรู้ในสิ่งที่พวกเราผิดพลาดนะครับ
คุณลูกหมู ออกไปทั้งแม่ทั้งลูกนั่นแหละ
คุณลูกหมู
จำไว้นะลูก ไม่จำเป็นต้องบินสูงเหมือนใครเขา จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว ถ้าที่บินไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ขอเราบินไปถึงฝันเท่านั้นพอ
ขอบคุณค่ะคุณลุง
รถคันนี้กับเจ้าที่จะพาข้าเจ้าไปพอบ้านตัวยาง
ใช่ครับ รถกอล์ฟคันนี้แหละครับที่จะพาคุณน้ำฝนไปดูบ้านตัวอย่าง
บนดอยข้าเจ้าบ่เคยมีรถใจอี้เลยเจ้าตื่นเต้นตื่นเต้น
เดี๋ยวเราขึ้นรถเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านตัวอย่าง
ได้ค่ะเจ้า
ไอ้มิ้ว ฉันจะใช้รถพาลูกค้าไปดูบ้านตัวอย่าง แกจะไปไหน
เราจะพาลูกค้าไปดูบ้านตัวอย่าง ไปด้วยกันไหมล่ะ
มามามาไปไปกันกับเจ้า
เรื่องอะไร ฉันไม่ลดตัวไปนั่งรถดูบ้านตัวอย่างกับใครหรอก เพราะฉันรวย
ได้ยินแล้วใช่ไหม ลงมาจากรถทั้งคู่เลย
เออ
บ่เป็นอย่างเจ้าเดี๋ยวข้าเจ้าเตียวก็ได้ถือว่าออกกำลังกาย
ฮึ
หลังนี้ราคาเท่าใดเจ้า
ไซส์นี่เหรอครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านครับ สนใจไหมครับ
ป๊าดติเถอะงามขนาด เออละหลังปุ้นเหรอ
เฮ้ย หืม
สุมาเตอเจ้าสุมาเตอเจ้า
นี่บนดอยไม่มีรถหรือไง ถึงเดินไม่รู้จักดู
เจ้าบนดอยบอกก้อยมีรถหรอก และบนดอยก็บ่มีคนแรงน้ำใจเหมือนคุณป้าเหมือนกัน
อืมนี่แกว่าฉันเหรอ
คุณคุณจุ๋มคะใจเย็นๆค่ะ นี่มิวแกรีบพาลูกค้าแกกลับดอยไปเดี๋ยวนี้เลยนะ มันไม่มีปัญญาซื้อบ้านราคายี่สิบล้านหรอก
ป๊าดตีเถอะอู้ดูถูกกันขนาดนี้เดี๋ยวจะเอาแกงโฮะฮะใส่หน้าเตือนนึงเลยอะ
นี่
เออคุณจุ๋มจิตรชื่อฤทัยครับ ผมว่าเรารีบเข้าไปเซ็นสัญญากันดีกว่าครับ ฟ้าจะมืดแล้ว เดี๋ยวจะเสียฤกษ์เสียยามเปล่า
ก็ได้อ่ะฉันไม่อยากมาเสียเวลากับพวกเด็กดอยชาวเขาหรอก
ๆได้ครับ คุณจุ๋มจิตรชื่อฤทัย
ฮ่า นี่อย่างคนในเมืองบางคนถึงเป็นจะอี้นะ
หูย สวยจังเลย เนี่ยถ้าฉันซื้อบ้านนะ ฉันก็จะจัดแบบนี้แหละ
ครับ คุณจุ๋มจิตรชื่อฤทัย
คุณจุ๋มชอบก็ดีแล้วค่ะ
จ้า
เดี๋ยวไปดูด้านบนกันต่อเลยนะครับ
ได้ได้
เชิญค่ะ
ทางนี้เลยครับ
ค่อยๆเดินนะคะคุณจุ๋ม
จ้า
เอ้า ลูกค้าอยู่ข้างบนเหรอเนี่ย ไม่เป็นไร ไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า
ทางนี้เลยครับ
ป๊าดติเถอะงามขนาด หุตังปุ้นมีโต๊ะกินข้าวตัวขอไปพอได้ก็เจ้า
ได้เลยครับ
โอ้ โต๊ะนี่แปลงก็เจ้า
ไม่แพงเท่าไหร่ครับ หลักหมื่น
มาครับ เดี๋ยวคุณออมก็น่าจะมาแล้ว
นี่ยังไม่กลับดอยอีกเหรอ
ปิ๊กดอย ปิ๊กนี่อย่างเจ้า
บีม ลูกค้าเขามาซื้อบ้าน อย่าเสียมารยาทสิ
หา หนังหน้าอย่างเงี้ยนะ จะมาซื้อบ้านโอ้ยฉันเลยอยากจะหัวเราะเป็นภาษาลาติน
เสียงลูกค้าเหรอ
มิว แกได้บอกลูกค้าของแกหรือเปล่าว่าบ้านหลังเนี่ยมันราคา ยี่สิบ ล้าน
บอก ทำไมเหรอ
บอก แล้วยังไม่เตรียมตัวอีกเหรอ ไป กลับดอยไปได้แล้วไป
เฮ้ย เดี๋ยว ไม่แน่นะ มันอาจจะขายดอย เอาเงินมาซื้อบ้านหลังละยี่สิบล้านก็ได้
เฮ้ย จริงด้วยบีม
หมดกรรมจะอู้ หันเปิ้นแต่งตัวเจะอี้ก็มาดูถูกเปิ้น นิสัยมันตึงบัดดี
มันตึงบัดดี
ตลกนักเหรอบีม
คุณน้อง
เออคุณออม
การที่พวกเธอไปบูลลี่ หัวเราะเยาะคนอื่น มีความสุขมากเหรอ ฮะ
เออไม่ครับ
หนูอย่าไปคิดมาก เขาล้อเล่นกันขำ
แต่คนที่ถูกหรอ เขาไม่ขำด้วยนะคะ
ๆจ้า เออ แล้วผลที่ฉันยื่นกู้ออกหรือยัง ได้กี่เปอร์เซ็นต์จ๊ะ
ไม่ผ่านค่ะ เนื่องจากคุณติดแบ็คลิสต์เครดิตบูโร
ฮะ มันยังไม่ปลดให้อีกเหรอเนี่ย มันหลายปีแล้วนะเนี่ย
กี่ปีเขาก็ไม่ปลดให้หรอกค่ะ ถ้าคุณไม่ใช้หนี้เขา
เฮ้ย
คุณลูกค้าครับ จะยื่นกู้เลยไหมครับ
บ่ต้องยื่นกู้ เขาจะซื้อเงินสดเลย
ได้ไงเธอมีเงินเยอะขนาดนี้ได้ไง
ทำไมไม่ได้ล่ะคะ เพราะนี่คือคุณน้ำฝน ทายาทไร่กาแฟม่อนแม่สา ที่ใหญ่ติดอันดับหนึ่งในสามของภาคเหนือ
อันนี้เนี่ยสัญญาก้อนแหละ และอันนี้ เป็นให้ติดตั๋ว
ขอบคุณครับ
ซื้อไม่ได้ฉันก็ไม่ซื้อ
เออคุณจุ๋มจิตรชื่อไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าเขามีเงินไง
เอา พวกเธอไม่ตามเขาไปเหรอ
เออ ตามไปไหนล่ะครับคุณออม
นั่นน่ะสิคะ
ตามไปเก็บข้าวเก็บของ ฉันไล่พวกเธอออก
ไล่ออก อย่าไล่พวกเราออกเลยนะครับคุณออม
ใช่ค่ะพวกเราขอความปราณีนะคะ
ตอนทำเราไม่คิด ที่อย่างนี้มาขอความปราณี ออกจากออฟฟิศฉันไปเดี๋ยวนี้
คุณออมครับ
คุณออมคุณออม คุณออม
สิ่งที่ต้องยะคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
ครูทุ่มเทกายใจ เพื่อศิษย์นั้นได้อ่านเขียน ครูอดทนภาคเพียรเพื่อมอบวิชา มีบางศิษย์นั้นดื้อซน ทำตนจนครูระอา